ช่วงนี้พอว่างๆนะคะ ดาวก็จะมานั่งพรวนดินปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกเอาไว้กินเองนะคะ อยู่กับต้นไม้แล้วรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ใจสงบดีด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลังจากที่เราให้คีโมมาหลายวันแล้ว ก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆแล้วค่ะ ที่มีนะคะก็คือผมร่วงจนตอนนี้เนี่ยเราต้องโกนผมแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ร่วงจนกว่าจะหมดหัวเนี่ยก็คือสร้างความรำคาญมากเลยค่ะ ติดเสื้อผ้าติดที่นอน ติดทุกอย่างลมพัดก็ร่วงเลยนะคะ ผมเนี่ยก็เลยโกนแล้วค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาปลูกพริกค่ะ ดาวได้กล้าพริกมานะคะ ดาวก็จะมาแชร์วิธีการปลูกกล้าพริกแบบคนโบราณโบราณนะคะ ใช้วิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าลูกดกมากๆเลยค่ะ ทนโรคทนต่อเชื้อราต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราทดลองทำแล้วค่ะ อย่างพริกต้นนี้ที่เราปลูกไว้นะคะ จะเห็นว่าดกจนกิ่งเอ็นเลยค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพริกต้นนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโรคต่างๆมารังควานเลยค่ะ จะให้ดูความดกนะคะ นอกจากปัจจัยในการบำรุงช่วงที่เขาโตแล้วนะคะ การปรุงดิน การปลูกก็มีส่วนที่ทำให้เขาเติบโตแข็งแรงแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับดีๆที่เราจะมาแชร์วันนี้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะปลูกพริกลงในวงบ่อแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในวงบ่อแบบนี้เนี่ยก็จะมีดินอยู่แล้วนะ วิธีการฟื้นฟูดินของดาวนะคะ ก็คือดาวจะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำหมักค่ะ ก็คือเราจะลดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ ให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำมีความชื้นอยู่ก่อนค่ะ ทีนี้พอเรามาขุดมาพรวนนะคะ ดินก็จะร่วนซุยแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครมีแกลบหมักหรือว่าปุ๋ยใบก้ามปูนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการผสมดินได้เลยค่ะเราขุดดินลึกประมาณ 1 ฟุตค่ะ แต่ก็ดูกับขนาดต้นกล้าของเราด้วยนะคะ ว่าถ้าต้นกล้าพริกของเราเนี่ยเป็นต้นกล้าขนาดใหญ่เราก็ขุดให้ลึกกว่านี้ได้ค่ะนำดินขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวช่วยสำคัญของดาวก็คือนี่เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือถ่านนะคะ ถ่านก้อนถ่านเล็กๆ แล้วก็ผงถ่านค่ะ สูตรนี้เนี่ยใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ใส่ไปให้หมดแบบนี้เลย เราใช้ถ่านเนี่ยผสมกับดินค่ะ คลุกเคล้าเป็นตัวรองก้นหลุมแบบนี้เลยนะคะ ในถ่านเนี่ยก็จะช่วยป้องกันความชื้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้ดีมากๆเลยค่ะ และยังช่วยปรับค่าดินมีธาตุอาหารที่สำคัญให้กับพืชด้วยนะคะ พอดาวผสมดินเสร็จเรียบร้อยดาวก็จะเอากล้าพริกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับไม้อื่นๆได้อย่างเช่นมะเขือ หรือว่าพืชผักอื่นๆก็สามารถนำวิธีนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะ จะทำให้รากของต้นไม้ไม่เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ และยังมีธาตุอาหารสารอาหารที่มีประโยชน์และในถ่านเนี่ยยังสามารถเก็บกักปุ๋ยนะคะ อยู่ข้างในค่ะ ทำให้ต้นไม้สามารถที่จะดึงปุ๋ย หรือว่าธาตุอาหารสารอาหารต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนถ่านที่เหลือนะคะ ก็โรยรอบๆด้านบนแบบนี้ค่ะ เวลาเรารดน้ำนะคะ จะได้ซึมลงไปเป็นอาหารให้กับต้นไม้ของเราอีกด้วยค่ะ ที่เราใช้เป็นถ่านป่นเล็กๆนะคะ แล้วก็บางส่วนก็เป็นผงถ่านด้วยค่ะ ที่บ้านเราก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็มาบำรุงหน่อยค่ะสังเกตมาเมื่อกี้นะคะ
จากที่เรา
เหมือนในดินมีมดด้วยค่ะ ดาวก็ใส่เป็นน้ำยาล้างจานลงไป1ช้อนชาแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันพวกมดต่างๆค่ะ เพราะว่าที่เราจะใส่เสริมเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัวล่อมดอย่างดีเลย
ก็คือเครื่องดื่ม
ชูกำลังค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกสดชื่นนะคะ ไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็ยังช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วด้วยค่ะ ตัวช่วยที่3นะคะ ที่เราใส่ลงไปอันนี้ไม่ได้ตวงเลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็คือน้ำหมักขี้วัวนะคะ ใส่ลงไปประมาณนึงเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่บัวอีกทีนะคะ ที่เราใส่แก้วก่อนเนี่ยก็คือ
ท่านผู้ชม
จะได้เห็นชัดๆนะคะ ทีนี้เราก็เอาไปเทใส่บัวรดน้ำค่ะ คนๆให้เข้ากันอีกทีนะคะ ทีนี้เราก็นำไปรดพริกของเรากันได้เลยค่ะ สำหรับช่วงเวลาการปลูกต้นไม้นะคะ ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นช่วงเย็นนะคะ ต้นไม้ของเราจะได้รับการพักฟื้นในช่วงกลางคืนค่ะ ตอนเช้าจะได้สดชื่นนะคะนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
แต่สูตร
เพราะว่าช่วงที่เราหมักดินเนี่ยเราลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีก็นำมาใส่ได้อีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสูตรในการบำรุงต้นไม้ส่วนมากก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ อยู่ที่ความสะดวกของเราเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เรามาแชร์กันนะคะสำหรับการใช้ถ่านรองก้นหลุมในการปลูกพืชผักต่างๆค่ะ สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ทำให้ต้นไม้เนี่ยดกงามไม่มีเชื้อราด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ